แล้วก็เป็นเรือนจำของหลวงพระบางนะครับผม ครับ TheGuidelanna นะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่บนเรือช้านะครับ จากท่าช่วงนะครับผมตอนนี้เรากำลังจะถึง เรากำลังจะถึงหลวงพระบางแล้วครับข้างหน้าเลยครับเป็นท่าเรือหลวงพระบางครับ
ใช่แม่บริใต้ไปมันมาแคนรถใต้
ก็ใช้เวลาจากท่าช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ สิบโมงตอนเช้าตอนนี้ก็เป็นเวลาจะสี่โมง ตอนเย็นนะครับสี่โมงประมาณสิบนาทีนะครับใช้เวลาก็ประมาณ สิบห้าชั่วโมงครับ แล้วก็จอดรับ ผู้โดยสารตามรายทางประมาณ ห้าหกครั้งครับ ก็เวลาคร่าวๆประมาณห้าชั่วโมงครับ
เขาสั่งมาเผ็ด อ่ามึง กินก้อนบ่ค่อยได้เจียวส้มเจียวข้างถ้วยบักนาวเจียวอ่อนด้วยบักนาวน้ำตาลนิดนึง คีบกินคีบกินกินหมดเลยเด้ว้าตัวจำเยอะใต้
ได้ใช้ถึงไปในเมืองประมาณ
สิบนาที
โอ้ไม่พอดีเขาหัวแห้งมา
ครับจากท่าเรือเข้าไปในเมืองก็ใช้เวลาประมาณสิบนาทีครับ
เงินหน่อยเขายังบอก
ครับนี่ถึงแล้วครับ
นี่
ท่าเรือที่หลวงพระบางครับ
ตอนนี้ลองคนมาไล่เขาบ่ได้ฮะเตอ
เอาไปน้อยนะครับเอาไม้อ้อว่ะมึงเนาะ มันไม้ว่ะ
แดง
เจอไพ่ว่ะ
ไปลงวันที่อะเตอ